มาในวัตถุปมสูตร อุปมาด้วยผ้า พระสูตรนี้มาในมัชฌิมนิกายมูลปัณณาสแต่ว่าจะไม่ยกมาเล่าทั้งพระสูตรนะ จะยกมาเฉพาะบางจุดในพระสูตรมาเล่า ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ นี่เป็นคำของพระอานนท์นะ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของอนาถปิณฑิกะเศรษฐีใกล้กรุงสาวัตถี ณ ที่นั้นพระองค์รับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลาย พันภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้วจึงตรัสว่า ช่างย้อมผ้าอาจนำผ้าสกปรกเปรอะเปื้อนใส่ลงในน้ำย้อมสีคือสีเขียวสีเหลืองสีแดงหรือสีชมพู ผ้าผืนนั้นจะเป็นผ้าที่ย้อมได้ไม่ดีมีสีไม่สดใสที่เป็นอย่างนั้นเพราะอะไร เพราะเป็นผ้าไม่สะอาดฉันใด เมื่อจิตเศร้าหมองทุคติก็เป็นอันหวังได้ ฉันนั้น ตรงนี้คำบาลีคือจิตเตสังกิลิเถทุคติปาฏิกังขา เมื่อจิตเศร้าหมองทุคติเป็นอันหวังได้ ยกตัวอย่างอุปมาก็คือเรื่องเหมือนผ้าที่ไม่สะอาด พอไปย้อม มันก็ย้อมออกมาได้ไม่ดี ช่างย้อมผ้าอาจนำผ้าสะอาดหมดจดใส่ลงในน้ำย้อมสีคือสีเขียวสีเหลืองสีแดงหรือสีชมพู ผ้าผืนนั้นจะเป็นผ้าที่ย้อมได้ดีมีสีสดใส ที่เป็นอย่างนั้นเพราะอะไร เพราะเป็นผ้าสะอาดฉันใด เมื่อจิตไม่เศร้าหมองสุคติก็เป็นอันหวังได้ฉันนั้น บาลีคือจิตเตอสังกิลิเถ สุคติปาฏิกังขา เมื่อจิตไม่เศร้าหมองสุคติก็เป็นอันหวังได้ก็เปรียบเหมือนกับผ้าที่สะอาดหมดจด พอนำไปย้อมมันก็ย้อมออกมาได้ดีมีสีสดใสนะ พระองค์ก็ตัดถึงกิเลสที่ทำให้จิตเศร้าหมองไว้ มีสิบหกอย่าง กิเลสที่ทำให้จิตเศร้าหมองมีอะไรบ้างคือหนึ่งอภิชฌาวิสมาโลภะ ถ้าแปลตามศัพท์ก็คือความโลภไม่สม่ำเสมอคือความละโมบ อภิชฌาแปลว่าความละโมบ ตัวนี้เคยสอนไปแล้วในตอน อกุศลบทสิบแต่อภิชฌาในที่นี้ความหมายคนละแบบกันนะ ถ้าเป็นอภิชฌาในอกุศลกรรมบทสิบเนี่ย ถ้าเป็นอริยบุคคลจะไม่มี เพราะพระอริยบุคคลจะไม่มีการละเมิดอกุศลกรรมบทสิบนะแต่อภิชฌาวิสมาโลภะนี้แม้แต่เป็นพระอริยะ ยกเว้นพระอรหันต์นะ ก็จะมีได้ เพราะรวมถึงความโลภทั้งสิ่งที่สมควรและไม่สมควร สองพยาบาทความไม่พอใจสามโกธะความโกรธสี่อุปนาหะความผูกโกรธก็คือจองเวรห้ามักขะความลบหลู่คุณท่านหกปราสะความตีเสมอเจ็ดอิสสาความริษยาแปดมัจฉริยะความตนีเก้ามายามารยา สิบสาเถยะความโอ้อวด สิบเอ็ดถัมภะความหัวดื้อสิบสองสารัมภะความแข็งดีสิบสามมานะความถือตัว สิบสี่อติมนะความดูหมิ่นเขา สิบห้ามัทะความมัวเมาสิบหกปมาทะความประมาท สิบหกข้อนี้เรียกว่าอุปกิเลส เป็นกิเลสที่ทำให้จิตเศร้าหมอง และเมื่อจิตเศร้าหมองแล้วทุคติก็เป็นอันหวังได้วันนี้จะมาอธิบายพุทธพจน์ประโยคนี้ จิตเต สงฺกิลิฏฺเฐ ทุคติปาฏิกังขาว่าหมายความว่าอะไรพระองค์ตรัสพระสูตรนี้ก็คือวัตถุปมสูตรนี้เนี่ยเพื่อแสดงผลของความเพียร ว่าจิตเป็นธรรมชาติผุดผ่องเหมือนผ้าขาวตามปกติ เราจึงสามารถย้อมให้เป็นสีต่างๆได้ หากจิตเป็นธรรมชาติเศร้าหมองเหมือนขนแกะดำก็ไม่อาจจะย้อมให้เป็นสีต่างๆได้ พระองค์ตรัสว่าที่จริงแล้วเนี่ยจิตผุดผ่องบริสุทธิ์แต่เศร้าหมองเพราะกิเลส คำว่าจิตผุดผ่องเนี่ยมุ่งหมายถึงภวังคจิตนะถ้าได้เรียนอภิธรรมเนี่ยจะได้เรียนเรื่องประเภทของจิตที่ทำหน้าที่ต่างๆกันอย่างตอนเราเกิดเนี่ยก็จะมีปฏิสนธิจิต ทำหน้าที่ปฏิสนธิ ทำให้อุบัติขึ้นในภพใหม่ ระหว่างที่เกิดอยู่เนี่ยตอนช่วงหลับสนิทก็จะเป็นภวังคจิตหมายถึงหลับไม่ฝันนะ ทำหน้าที่สืบต่อภพชาติทำให้ไม่ตายนั่นแหละ เพราะจะมีจิตสืบต่อไปแบบนี้เราจึงยังอยู่ในภพนี้ได้อยู่ยังไม่เคลื่อนจากภพนี้ไปซะก่อนตอนที่เกิดกุศลอกุศลต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นชวนจิต จิตสุดท้ายในขณะจะเปลี่ยนภพก็จะเรียกว่าจุติจิตในอรรถกถาของพระสูตรนี้ที่จะบอกว่าคำว่าจิตบริสุทธิ์ผุดผ่องเนี่ยหมายถึง ปฏิสนธิจิตกับภวังคจิต ท่านอธิบายว่าส่วนจิตนั้นผุดผ่องตามปกติในขณะเกิดปฏิสนธิจิตและภวังคจิตดังพุทธพจน์ว่าภิกษุทั้งหลายจิตนี้ประภัสสร แต่จิตนั้นเศร้าหมองด้วยอุปกิเลสที่จรมา นี่เป็นพุทธพจน์อีกชื่อหนึ่งนะปภัสสระมิทังภิกขเวจิตตังตัญจะโขอาคันตุเกหิอุปกิเลเสหิอุปกิริถัง เนี่ยที่บอกว่าเป็นอุปกิเลสเมื่อกี้ไง จิตนี้ประภัสสร ก็คือมันสว่างสดใสผ่องใสอย่างแหละ แต่จิตนั้นเศร้าหมองไปด้วยอุปกิเลสที่จรมาก็คืออุปกิเลสสิบหกข้อที่พูดไปก่อนหน้านี้ แต่ว่าในอรรถกถาธรรมบทท่านระบุว่าเอาแค่ภวังคจิตเท่านั้น กล่าวโดยละเอียดว่าใจปกติคือภวังคจิต ภวังคจิตนั้นไม่ถูกโทษประทุษร้ายอุปมาว่าน้ำใสเศร้าหมองแล้วเพราะสีเขียวเป็นต้นที่จรมาจึงจำแนกเป็นน้ำเขียวเป็นต้นจะชื่อว่าน้ำใหม่ก็ไม่ใช่จะชื่อว่าน้ำใสตามเดิมนั่นแลก็ไม่ใช่ฉันใดแม้จิตนั้นก็ถูกโทษมีอภิชฌาเป็นต้นที่จรมาประทุษร้ายแล้วจะชื่อว่าจิตใหม่ก็ไม่ใช่จะชื่อว่าภวังคจิตตามเดิมนั้นแลก็ไม่ใช่ฉันนั้นดังพระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลายจิตนี้ประภัสสรแต่จิตนั้นเศร้าหมองด้วยอุปกิเลสที่จรมา ในที่หนึ่งบอกว่าเอาปฏิสนธิกับภวังค์แต่ในที่หนึ่งเอาเฉพาะภวังค์อย่างเดียวจริงๆแล้วแม้แต่ปฏิสนธิก็เป็นภวังคจิตเหมือนกันนะได้ชื่อใหม่เพราะทำหน้าที่อีกแบบหนึ่งนั่นเอง คราวนี้อธิบายเรื่อง เมื่อจิตเศร้าหมองทุคติเป็นอันหวังได้ คำว่าทุคติปฏิกังขาเมื่อจิตเศร้าหมองทุคติเป็นอันหวังได้หมายความว่าเมื่อจิตเป็นเช่นนั้นทุคติก็เป็นอันหวังได้ความหมายคือก็เป็นอันหวังได้อย่างนี้ว่าเขาจะไปสู่ทุคติภพแน่นอน ไม่ไปสู่ที่อื่น คือจะเป็นผู้เกิดแน่นอน ถ้าจิตเศร้าหมองก็ย่อมไปสู่ทุคติภพ ทุคติภพคือภพที่เต็มไปด้วยความทุกข์ยากลำบาก ก็มีอยู่สี่ภพภูมินะคือนรกเปรตอสุรกายแล้วก็สัตว์เดรัจฉาน ที่เป็นทุคติภพสำหรับผู้ที่ทำบาปจะไปเกิดนะ ชื่อว่าทุคติมีสองอย่างคือปฏิปติทุคติกับคติทุคติ คติในแรกหมายถึงการปฏิบัติ คติในที่สองหมายถึงภพภูมิที่ไป ถ้าตามในแรกทุคติแปลว่าการปฏิบัติอันเป็นทุกข์หรือการปฏิบัติที่น่ารังเกียจ ทุกข์ไปได้สองอย่าง หนึ่งคือความทุกข์ยากลำบาก อีกในหนึ่งแปลว่าน่ารังเกียจ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่าการปฏิบัติที่มันทุกข์ยากลำบากหรือว่าน่ารังเกียจมันเป็นยังไง ส่วนในสองทุคติแปลว่า คติอันเป็นทุกข์หรือคติที่น่ารังเกียจ คำว่าคติก็คือภพภูมิที่ไปนะ ก็คืออบายสี่นั่นแหละ มาอธิบายเรื่องปฏิปติทุคติก่อน เรื่อง การปฏิบัติอันเป็นทุกข์หรือการปฏิบัติที่น่ารังเกียจเนี่ย มีแบ่งประเภทเป็นสองอย่างก็คือ อาคาริยะปฏิปติทุคติ ปฏิปติทุคติของชาวบ้านที่ครองเรือน สองอนาคาริยะปฏิปติทุคติ ปฏิปติทุคติของบรรพชิตผู้ออกจากเรือน สำหรับผู้ครองเรือนแล้วบุคคลผู้มีจิตเศร้าหมองย่อมฆ่าสัตว์ย่อมลักทรัพย์แล้วก็ย่อมทำอกุศลกรรมบถสิบแม้ทั้งหมดเลยให้บริบูรณ์ บุคคลนี้แหละชื่อว่าอาคาริยะปฏิปติทุคติ เป็นการปฏิบัติอันเป็นทุกข์ที่น่ารังเกียจ สำหรับพวกครองเรือน พวกชาวบ้านทั่วไปเนี่ยที่เขาทำบาปทำอกุศลต่างๆอ่ะเคยอธิบายไปแล้วเรื่องอกุศลกรรมบถสิบอกุศลกรรมบถสิบเนี่ยแหละเป็นเครื่องแยกความเป็นคนดีหรือคนไม่ดี ผู้ที่มักทำอกุศลกรรมบถสิบ ก็จัดว่าเป็นคนพาลเป็นคนไม่ดี ผู้ที่ทำกุศลกรรมบถสิบก็จัดว่าเป็นบัณฑิตเป็นคนดีอย่างนี้ ฉะนั้นบุคคลผู้มักกระทำอกุศลกรรมบถสิบตรงนี้แหละชื่อว่าเป็นผู้ที่มีจิตเศร้าหมองเป็นผู้ปฏิบัติทุคติปฏิบัติสิ่งที่เป็นทุกข์ที่น่ารังเกียจทำไมถึงเรียกว่าเป็นการปฏิบัติที่เป็นทุกข์ อกุศลกรรมบถสิบเนี่ย เพราะผู้ที่จะทำอกุศลกรรมบถสิบเหล่านั้นได้จิตต้องเศร้าหมองนะ ถ้าจิตดีไม่สามารถทำอกุศลเหล่านั้นได้ ไม่ว่าจะเป็นการฆ่าสัตว์การลักทรัพย์เป็นต้นเศร้าหมองด้วยอะไรอะ ด้วยวิชาวิสมะโลภะบ้างด้วยพยาบาทบ้างด้วยโกธะบ้างที่พูดไป บุคคลนั้นพอกายแตกย่อมเข้าถึงนรกเข้าถึงเดรัจฉานเข้าถึงเปรตวิสัย นี่แหละชื่อว่าคติทุคติ ตอนทำบาปเรียกว่าปฏิปติทุคติตอนเข้าถึงนรกเพราะทำกรรมชั่วนั้นเรียกว่าคติทุคติ ทันไหม ตอนทำบาปด้วยจิตเศร้าหมองจัดเป็นปฏิปติทุคติ เพราะทำบาปนั้นจึงได้เข้าถึงคติทุคติต่อมา และคำว่ากายสะเพทาตรงเนี้ยหลังกายแตกแล้วเข้าถึงนรกเป็นต้นไล่ตามดับเนี่ยเป็นการแสดงถึงไม่มีภพในระหว่างมาขั้นก็คือตายแล้วไปนรกทันทีตายแล้วไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานทันทีตายแล้วไปเกิดเป็นเปรตทันทีอย่างนี้ ไม่มีกลายเป็นสัมภเวสีเร่ร่อนอะไรก่อนไม่มีนะ นี่เป็นฝ่ายของผู้ครองเรือนต่อมาฝ่ายของผู้ที่ไม่ได้ครองเรือนบ้างแม้บรรพชิต บวชในศาสนานี้ แล้วเป็นผู้มีจิตเศร้าหมองทำตัวเป็นทูตส่งข่าวสารให้คฤหัสถ์อย่างเงี้ย หรือว่าทำเวชกรรมทำตัวเป็นหมอยารักษาให้ชาวบ้านทั่วไป หรือว่าพยายามเพื่อทำลายสงฆ์ทำลายเจดีย์ หรือว่าเลี้ยงชีวิตด้วย อเนสนาต่างๆมีการให้ไม้ไผ่เป็นต้น อเนสนาก็จะแบ่งหลายอย่างนะให้ไม้ไผ่ให้ไม้ชำระฟันให้ดินเหนียวให้จุนคือมีการประจบคฤหัสถ์ด้วยการให้สิ่งของเพื่อหวังให้เขาเอาของมาให้ตอบแทน นี่เป็นอเนสนา ย่อมบำเพ็ญอนาจารและอโคจรแม้ทั้งสิ้นให้บริบูรณ์ อนาจารเรียกที่เต็มๆว่าปาปัสสมาจารก็หมายถึงความประพฤติเลวทรามต่างๆที่ไม่เหมาะสมกับบรรพชิตอ่ะ ถ้าใครจะดูตัวอย่างก็ไปอ่านในต้นบัญญัติของกุลทูสกาสิกขาบท แล้วก็อโคจรนั่นคือการไปคลุกคลีกับผู้ที่ไม่ควรคลุกคลีด้วย มีหญิงโสเภณีเป็นโคจรก็คือไปคลุกคลีกับหญิงโสเภณีมีหญิงม่ายเป็นโคจรไปคลุกคลีกับหญิงที่กำลังหาคู่ถ้าเล่มแปลท่านมักจะแปลว่าสาวเทื้อแบบหาคู่ไม่ได้จนปล่อยให้อายุมากขึ้นในคัมภีร์อธิบายท่านอธิบายว่าหมายถึงหญิงที่กำลังหาคู่อยู่ถ้าอย่างเงี้ยพระไม่ควรจะไปคลุกคลีกับหญิงเช่นนั้นแล้วก็พวกกระเทยแม้แต่ภิกษุณีก็ยังเป็นผู้ที่ไม่ควรไปคลุกคลีด้วยเลย อย่างในพระวินัยเนี่ยมีเจอแค่สิบห้าวันครั้งเดียวเองนะวันอุโบสถอ่ะภิกษุณีก็จะมาขอโอวาทและแม้แต่ภิกษุให้โอวาทยังต้องมีการแต่งตั้งเลยนะ ไม่ใช่ใครก็จะให้โอวาทภิกษุณีได้นะ ต้องเป็นผู้ที่พรรษายี่สิบขึ้นไปอ่ะ เป็นภิกขุโนวัฏกะผู้สูตรอ่ะถึงจะสามารถให้โอวาทภิกษุณีได้ฉะนั้นกันไว้ขนาดนี้เลยนะว่าไม่ให้ภิกษุไปคลุกคลีกับภิกษุณี เพราะหญิงชายทั้งสองฝ่ายเนี่ย คลุกคลีกันมากมันก็เป็นเหตุให้เกิดอกุศล มันจะมีลำดับอย่างนี้เริ่มแรกคือสังสักขะก่อนการคลุกคลีด้วยการเห็นการพูดคุยเมื่อมีสังสักขะแล้วจึงมีวิสาสะ คือความคุ้นเคยสนิทสนม เมื่อมีวิสาสะแล้ว จึงมีโอตาระ คือราคะอย่างลงแล้วทำให้เกิดกรรมชั่วต่างๆขึ้นมาได้ศึกหาลาเพศออกไปก็เกิดจากเหตุตรงนี้มาก่อนนะพระที่สึกเพราะผู้หญิงไม่ใช่อยู่ดีๆสึกนะ มันเริ่มมาจากสังสักขะวิสาสะแล้วก็ค่อยโอตาระอย่างนี้แหละ ฉะนั้นวิธีการคืออะไรตามคำแปลไทยเขาจะแปลว่าชักสะพานเสีย ก็คือตัดเหตุออกคุยเท่าที่จำเป็น แล้วถ้าคุยกันก็คือคุยอรรถคุยธรรมอย่าไปคุยเรื่อยเปื่อยไร้สาระไปเหมือนชายหนุ่มหญิงสาวพูดคุยกันน่ะ เอาต่อมาพอบรรพชิตไปทำอย่างนั้นแล้วไปทำคำชั่วต่างๆที่บรรพชิตไม่ควรทำเหล่านั้นนี้แหละชื่อว่าอนาคาริยปฏิปฏิทุคติคือการปฏิบัติที่เป็นทุกข์หรือน่ารังเกียจสำหรับผู้ไม่ครองเรือนแม้บรรพชิตนั้นตั้งอยู่ในกรรมชั่วนั้นแล้ว พอกายแตกทำลายไปย่อมเข้าถึงนรกเข้าถึงสัตว์เดรัจฉานเข้าถึงเปรตวิสัยกลายเป็นผู้ชื่อว่าสมณยักษ์สมณเปรตมีกายอันพระสังกติที่ถูกไฟไหม้คลุมตัวอยู่ย่อมส่งเสียงร้องครวญครางเที่ยวไปนี้ชื่อว่าคติทุคติ พอทำกรรมชั่วที่เป็นปฏิปฏิทุคติแล้วก็ย่อมเข้าถึงทุคติอีกต่อหนึ่งในตอนหลังจากตายไปแล้ว นี่เป็นคำอธิบายของคำว่า จิตเตสังกิลิเถทุคติปฏิคังขาเมื่อจิตเศร้าหมอง ทุคติก็เป็นอันหวังได้คือหวังได้แบบนี้ ในแรกหมายถึงเมื่อจิตเศร้าหมองด้วยกิเลสแล้วบุคคลจึงทำกรรมชั่วต่างๆด้วยอำนาจของกิเลส ในสองหมายถึงบุคคลไปเกิดในทุคติด้วยการปฏิบัติอันเป็นทุกข์หรือน่ารังเกียจนั้นที่พุทธพจน์ต่อมาจะพูดถึงผ้าที่ซักสะอาดแล้วไปย้อมก็จะกลายเป็นผ้าที่มีสีสันสดใสงดงามได้เนี่ย เปรียบเหมือนกับจิตที่ไม่มีกิเลสมาทำให้เศร้าหมองก็ย่อมเข้าถึงสุคติ จิตเตอสังกิริเถสุคติปฏิกังขาเมื่อจิตไม่เศร้าหมองสุคติเป็นอันหวังได้ ชื่อว่าสุคติก็มีสองอย่างคือปฏิปฏิสุคติกับคติสุคติ ก็แบ่งเป็นสองอย่างเหมือนกันตรงปฏิปฏิสุคติอ่ะแบ่งเป็น อาคาริยะ ปฏิปฏิสุคติกับอนาคาริยะปฏิปฏิสุคติอาคาริยะปฏิปฏิสุคติคือคือการปฏิบัติที่ดีอ่ะของผู้ครองเรือน ก็ได้แก่การบำเพ็ญ กุศลกรรมบถสิบ เว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์เป็นต้น คือทำตรงกันข้ามกับข้อปฏิปฏิทุคตินั่นแหละ เรื่องรักษาศีลเนี่ยแค่เราไม่ฆ่าสัตว์เนี่ยถือว่าเรามีศีลหรือยัง แค่เราไม่ลักทรัพย์ใครเนี่ยถือว่าเรามีศีลหรือยัง ศีลต้องเกิดมาจากมีเจตนาจะงดเว้นเช่นเมื่อวานที่เราสมาทานศีลกันไง เนี่ยอย่างหนึ่ง มีเจตนาจะงดเว้นจากการทำผิดศีลเหล่านั้น หรือถึงไม่มีเจตนาไว้ก่อนแต่มีวิรัติคือการงดเว้นเกิดขึ้นมาได้ในขณะมีเหตุที่ทำให้ล่วงละเมิดและอดใจไม่ทำ เช่นมียุงมากัด ก็อดใจไม่ฆ่ามันได้ นี่เรียกว่าเป็นวิรัติก็เป็นศีลประเภทหนึ่งเหมือนกัน ฉะนั้นไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆแค่ไม่ทำบาปก็ถือว่ามีศีลไม่ใช่แบบนั้น เพราะศีลเป็นกุศลธรรมเพราะถ้าอย่างนั้นจะกลายเป็นคนป่วยนอนติดเตียงไม่รู้เรื่องรู้ราวมีศีลนะ ใช่ไหมเขาไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยหรือว่าคนที่ถูกขังเดี่ยวในคุกอ่ะ นะจะกลายเป็นผู้มีศีลแล้วนะ ซึ่งมันไม่ใช่แบบนั้น บุคคลเหล่านั้นเนี่ยเขาจะมีศีลก็ได้ไม่มีศีลก็ได้ต้องพูดอย่างนี้ อ้าวไม่แน่นะตอนอยู่ในคุกที่ขังเดี่ยวเนี่ย เขาสำนึกตัวขึ้นมาได้ใช่ไหมกรรมชั่วมาอย่างเงี้ยเขาก็เลยตั้งใจจะงดเว้นกรรมชั่วเหล่านั้นนี่เขาก็คือว่ามีศีลในคุกนั่นแหละตัวอย่างนี้เห็นชัดก็เช่นเรื่องพระมหาชนกไงตอนที่ว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรใช่ไหมจะไปฆ่าสัตว์จะไปลักทรัพย์อะไรใครตอนนั้นได้อยู่ในมหาสมุทรคนเดียว แต่ท่านพอเห็นว่าวันนี้เป็นวันพระจันทร์เต็มดวง ก็ใช้น้ำเค็มนั่นแหละบ้วนปากสมาทานอุโบสถศีล ฉะนั้นศีลมันอยู่ที่เจตนาหรือวิรัติแบบนี้ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะถือว่ามีศีล สำหรับอาคาริยะคนที่ครองเรือนจะชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติสุคติก็กรณีที่สามารถละเว้นอกุศลเหล่านั้นบำเพ็ญกุศลกรรมบถสิบก็คือเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามเว้นจากการพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาพูดเพ้อเจ้อเว้นจากอภิชฌาความละโมบเว้นจากพยาบาทความปองร้ายแล้วก็มีสัมมาทิฏฐิบำเพ็ญกุศลกรรมบถสิบเหล่านี้ บุคคลนั้น เมื่อตั้งอยู่ในธรรมนั้นแล้วหลังจากกายแตกทำลายตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นเลิศแห่งมนุษย์ความเป็นเลิศแห่งเทวดา นี่เรียกว่าเป็นคติสุคติ ทำดีแล้วเมื่อตายไปก็จะไปเกิดในสุคติก็ได้แก่เกิดเป็นมนุษย์ แล้วก็เกิดเป็นเทวดา ท่านพูดถึงเทวดาก่อนเพราะว่าถ้าเป็นชาวบ้านทั่วไปเนี่ยบำเพ็ญธรรมที่ทำให้เป็นพรหมได้ยาก เพราะพรหมเนี่ยเกิดจากการทำฌาน ต่อมา อนาคาริยะบ้างบุคคลที่เป็นบรรพชิตเป็นผู้ไม่ครองเรือนเนี่ย บวชแล้วในศาสนานี้เป็นผู้มีจิตบริสุทธิ์ ชำระจตุปริสุทธิศีลให้บริสุทธิ์จตุปริสุทธิศีลก็คือ ปฏิโมกขสังวรศีลก็คือสำรวมในปฏิโมกข์อินทรียสังวรศีลก็คือสำรวมอินทรีย์ เปรียบเหมือนเต่า ที่ถูกสุนัขจิ้งจอกเล็งไว้อยู่กะว่าถ้าเต่าตัวนี้มันโผล่หัวโผล่ขาโผล่หางออกมาเมื่อไหร่เนี่ยเราจะกัดไอ้ตรงส่วนนั้นแหละแล้วก็จะฟัดเอามันออกจากกระดองมากินแต่เมื่อใดก็ตามที่เต่าสามารถหดทั้งหัวทั้งขาทั้งหางอยู่ในกระดองนั้นได้สุนัขจิ้งจอกก็ไม่ได้ช่องที่จะทำร้ายมันได้ ฉันใดฉันนั้นเหมือนกันเมื่อบรรพชิตรู้ว่าเมื่อไปดูอะไรเมื่อไปฟังอะไรเป็นต้น ที่จะทำให้กิเลสเกิดขึ้นมาได้ก็หลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านั้น นี่ชื่อว่ามีอินทรีย์สังวร หรือแม้แต่ถ้าเกิดมันไปเห็นโดยไม่ตั้งใจเข้าไปแล้วก็มีสติระงับวางจิตในมุมที่สมควรได้ในหนึ่งก็คือหลีกเลี่ยงแต่แรกในสองคือถึงพบแล้วก็มีสติระงับกิเลสได้ใส่ใจโดยประการที่จะไม่ให้กิเลสเกิดขึ้นน่ะนี่เรียกว่าอินทรีย์สังวรแล้วนะ หนึ่งปฏิโมกขสังวรศีลสองอินทรีย์สังวรศีลสามอาชีวะปริสุทธิศีลคือการเลี้ยงชีพบริสุทธิ์ก็คือเลี้ยงชีพโดยเว้นจากอเนสนาเว้นจากการหลอกลวงที่เป็นมิจฉาอาชีวะจนได้ปัจจัยต่างๆมีจีวรเป็นต้นมานี่เรียกว่าเป็นอาชีวะปริสุทธิศีล สี่ปัจจยสันทิฏฐศีล มีการพิจารณาปัจจัยสี่ ในขณะใช้สอยหรือว่าภายหลัง ก็ได้แก่พิจารณาจีวรบิณฑบาตเสนาสนะแล้วก็คิลานะปัจจัยเภสัชบริขาร ถ้าเป็นจีวรบิณฑบาตและเสนาสนะเนี่ย พิจารณาแค่วันละครั้งก็ได้แต่สำหรับคิลานะปัจจัยเภสัชบริขารก็คือยารักษาโรคต้องพิจารณาทุกครั้งที่ใช้สอยใส่ใจเหตุคือความอาพาธตรงจุดนั้นถึงใช้ นี่เรียกว่าเป็นปัจจยสันทิฏฐศีล ที่พระพิจารณาปฏิสังขายโยนิโสเนี่ยนี่แหละตรงนี้ ต้องใส่ใจแบบนั้นเช่นจีวรเนี่ยก็ใส่ใจว่าไม่ได้ใช้จีวรเพื่อประดับตกแต่งให้สวยงามใช้เพียงเพื่อปกปิดความละอายเท่านั้นอะไรแบบนี้บิณฑบาตก็ไม่ได้ฉันเพื่อเล่นเพื่อมัวเมาเพื่อประดับเพื่อตกแต่งฉันเพียงเพื่อให้อัตภาพนี้เป็นไปได้ เสนาสนะก็อยู่อาศัยเพียงเพื่อป้องกันพวกลมพวกแดดพวกเหลือบไรต่างๆป้องกันความหนาวความร้อนเพื่อให้สะดวกในการประพฤติพรหมจรรย์ อย่างรักษาโรคก็ใส่ใจว่าเพื่อรักษาโรคเพื่อให้อัตภาพนี้เป็นไปได้อย่างนี้บรรพชิตนั้นชำระบริสุทธิศีลสี่ให้หมดจดสมาทานธุดงค์สิบสามถือเอากรรมฐานที่เหมาะสมแก่ตนในอารมณ์สามสิบแปดเสพเสนาสนะที่สงัดกระทำบริกรรมกสิณทำฌานสมาบัติให้เกิดขึ้นบรรลุโสดาปัตติมรรคบรรลุสกทาคามิมรรคบรรลุอนาคามิมรรคอย่างเงี้ยชื่อว่าอนาคาริยปฏิปติสุคติคือการปฏิบัติที่ดีของบรรพชิตผู้ไม่ครองเรือน บรรพชิตนั้นเมื่อตั้งอยู่ในธรรมนั้นแล้วพอกายแตกทำลายไปถ้าไม่เกิดในมนุษย์โลกก็จะเกิดในตระกูลใหญ่สามตระกูล อย่างของอินเดียเขาจะแบ่งเป็นสี่ตระกูลใช่ไหมกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรก็ถ้าเกิดเป็นมนุษย์ก็จะเกิดในตระกูลที่ไม่ต่ำอ่ะนั่นคือเกิดเป็นกษัตริย์เป็นพราหมณ์เป็นแพทย์คือไม่ใช่เป็นคนยากไร้หรือว่าไปเกิดในสวรรค์กามาวจรหกชั้นสวรรค์หกชั้นก็มีจาตุมหาราชิกา ตาวติงสะ ยามา ตุสิตา นิมมานรตี แล้วก็ปรนิมมิตวสวัตตี ถ้าเกิดทำบุญทั่วไปนะ ทานศีลอะไรแบบนี้ก็จะไปเกิดในสวรรค์หกชั้นนี้ แต่ถ้าเกิดทำฌานก็จะไปเกิดในภพพรหมสิบชั้น หรือว่าในสุทธาวาสห้า สุทธาวาสห้านี่เฉพาะกรณีเป็นพระอริยบุคคลนะ เรียกว่าเป็นอริยภวัคภูมิ ก็มีหวิหาอัตตปาสุทัสสาสุทัสสี แล้วก็อกนิฏฐา หรือว่าไปเกิดในอรูปภูมิสี่ ก็แบ่งเป็นอากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะ อากินจัญญายตนะ แล้วก็เนวสัญญานาสัญญายตนะ นี่แหละชื่อว่าเป็นคติสุคติ ภพภูมิที่ดี อ่ะ ก็ได้อธิบายเรื่องจิตเตสังกิเลเถทุคติปาฏิกังขา เมื่อจิตเศร้าหมองทุคติเป็นอันหวังได้ คือหวังได้แบบนี้ ก็คือถ้าเกิดจิตมันเศร้าหมองด้วยกิเลสแล้ว การกระทำก็จะทำชั่วด้วย เมื่อทำชั่วแล้วก็ต้องไปถึงทุคติภพอย่างแน่นอนด้วย เหมือนกับผ้าที่สกปรกไปย้อมมันก็จะได้ผ้าที่ไม่ดี จิตเตอสังกิเลเถสุคติปฏิคังขา เมื่อจิตไม่เศร้าหมองสุคติก็เป็นอันหวังได้ คือเมื่อจิตไม่มีกิเลสเหล่านั้นมาทำให้เศร้าหมอง ย่อมจะทำสิ่งที่ดีๆ เมื่อทำสิ่งที่ดีก็ย่อมเข้าถึงสุคติภพ อย่างนี้